สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ เจอกันสดๆ แบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็มีเรื่องราวมาฝากมากมายวันนี้กับพี่มิวแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้หลากหลายเรื่องราวจริงๆค่ะอยากชวนคุณผู้ชมคุยนะคะส่งข้อความกันมาได้ผ่านเพจ Facebook 9 MCOT หลายเรื่องก็เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ที่คนก็ถกเถียงกันชาวเน็ตเสียงแตก
ถูกต้องก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์บางทีอ่านคอมเมนต์แล้วก็ เข้าข้างใครดี
บางทีอ่านคอมเมนต์มันมันมากเลยเนาะ
แล้วกลับอีกแบบนึงก็คือรีบคอมเมนต์แล้วพอเรื่องราวไม่เป็นอย่างที่คิดก็ทัวร์วนทัวร์ลง
จริงบางทีอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจว่าใครถูกใครผิดดูเรื่องราวให้มันจบทั้งสองฝั่งซะก่อนนะคะแต่ว่าเรื่องแรกเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าตกใจต้องใช้คำว่าโอ้โหระเนระนาดวินาศสันตโลจริงๆเหตุการณ์บนท้องถนนมีรถตู้เอาผาดคันหนึ่งค่ะเสียหลักแล้วพุ่งไปชนคือหมุนกลางถนนเลยอะไปชนต้นไม้ไปชนเสาไฟไปชนรถคันอื่น
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ
มีรถได้รับความเสียหายรวมแล้ว8คันค่ะ
้ ค่ะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้น 5 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่พัทยาค่ะ ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าเนี่ยโอ้โหวินาศสันตโรจริงๆ บนถนนจอมเทียนสาย2ค่ะ มีรถถูกเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายแล้วพุ่งกันไปเนี่ยเห็นไหมคนละทิศคนละทางคนละทิศคนละทางแต่หลักๆก็คือเอาผาดนะคะเสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนรถคันอื่นมาดูก่อนว่ามีรถได้รับความเสียหายกี่คันยังไงบ้างคันแรก
ค่ะ
Toyota Vios สีขาวทะเบียนกรุงเทพนะคะคันนี้ถูกเฉี่ยวด้านข้าง คันที่2รถเก๋ง MG สีขาวทะเบียนชลบุรีถูกชนด้านข้างค่ะ คันที่3รถเก๋ง Honda Jazz สีขาวทะเบียนกรุงเทพอยู่ริมถนนคือคันนี้ ถูกชนกระเด็นแล้วถลายไปบนทางเท้า
ค่ะ
ก็มากน้อยแตกต่างกันไปเนาะแต่ละคัน
ค่ะโอ้โฮ
แต่ก็เห็นใจทุกคันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นสภาพแต่ละคันส่วนคันที่4ค่ะกระบะฟอร์ด4ประตูสีดำนะคะทะเบียนกรุงเทพคันนี้ถูกชนด้านข้าง คันที่5 Mazda สีดำยังป้ายแดงอยู่เลยคุณผู้ชมทะเบียนกรุงเทพค่ะถูกชนท้ายแล้วพุ่งไปชนกับอีกคันหนึ่งเป็นคันที่6ที่เขาได้รับความเสียหายคันที่6เนี่ยเป็น MG สีขาวป้ายแดงเหมือนกัน
โอ้โฮ
ทะเบียนชลบุรี
แหมเพิ่งถอยมาด้วย
นั่นน่ะสิป้ายแดง2คันแล้วเนาะ
ค่ะ
ส่วนคันที่7อันนี้คือคันต้นเหตุนะคะรถตู้เอาผาดสีขาวทะเบียนกรุงเทพคันต้นเหตุนี่ยับเยิน ส่วนคันที่8 MG สีดำทะเบียนชลบุรีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าไล่ไปอ่ะคันที่5คันที่6คันที่7คันที่8จะหนัก เป็น4คันที่หนักและขวางถนนอยู่เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรแล้วก็มาเคลียร์เส้นทางถึงจะสามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะคะแต่ก็เป็นช่วงมืดอะเนาะ
ค่ะ
5 ทุ่มกว่าเกือบจะเที่ยงคืนรถก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เห็นภาพความเสียหายโดยเฉพาะภาพมุมสูงอะ
ค่ะ
มันไปกันคนละทิศคนละทางเลยเนาะ
แต่ตรงนี้เหมือนเส้นที่จะไป เขาพระตำหนัก มันจะเป็นเส้นด้านในที่ดีไม่ใช่ถนนสุขุมวิทค่ะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นเส้นใหญ่อย่างนั้นน่ากลัว
สุขุมวิทตอนนี้ก็คือถนนแบบรถเยอะมากแล้วทางทำบางจุดด้วยอันนี้น่าจะเป็นเส้นที่ถนนค่อนข้างโล่งแต่ว่าโอ้โหก็นี่ก็6 คันแน่
ใช่แล้วเห็นบนถนนในที่เป็นช่องเลนน่ะก็เป็นจำกัดความเร็วเอาไว้ด้วยเนาะว่าห้ามเร็วเกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเนี้ยค่ะมีคนเจ็บนะคะคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่มากับรถคันที่5ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือเป็นคนขับรถคันที่5เนี่ยแหละเบื้องต้นก็ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้นไม้ข้างทางป้ายบอกทางคือก็ไปเยอะเหมือนกันไอ้ความเสียหายเนี่ยแน่นอนรถต้นเรื่องอ่ะต้องรับผิดชอบหมดเลยเนาะ
อืม เอาผาด
โอ้โหใครขับรถต้นเรื่องเอาผาดสีขาวเป็นคนเกาหลีค่ะเป็นผู้ชายอายุ25ปีสัญชาติเกาหลีใต้
อืม ค่ะ
ตัวคนต้นเรื่องอ่ะไม่เจ็บเลย
อ๋อ
ก็ยืนรอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ มีคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมน้องชมพู่ชื่อว่านายปรัชญาอายุ33ปีเขาบอกว่าเขาขับรถมาปกตินะรถตู้เอาผาดเนี่ยมาชนด้านท้ายจนรถเขาเสียหลักไปชนกับรถที่จอดข้างทางอีกทีแล้วเอาผาดก็พุ่งไปชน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 คันอื่นจนโอ้โหเนี่ยลุกลามบานปลายรวมแล้ว8คันนะคะซึ่งคนขับเขาก็พูดไทยไม่ค่อยได้
ค่ะ อื
ก็เลยต้องมีการให้ข้อมูลผ่านทางล่าม
ม ค่ะ
ก็มีล่ามมาแปลให้ ล่ามก็บอกว่าเหมือนกับว่าพอไปชนท้ายรถคันหน้าถุงลมนิรภัยของเอาผาดทำงาน
อืม
แล้วกระแทกหน้าคนขับคนขับเลยตกใจเสียหลักควบคุมรถไม่อยู่เลยสะบัด
อ๋อ
เลยเนี่ยพุ่งชนหลายคันแบบนี้
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาขับมาเร็วหรือเปล่า อาจจะเร็วจนไปชนคันแรกเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องชนแรงถึงขั้นที่ถุงลมนิรภัยทำงาน
ค่ะ
พอถุงลมนิรภัยทำงานปุ๊บก็คงช็อกอะตกใจ
แต่ปกติเส้นพัทยากล้องวงจรปิดก็จะเยอะนะ
บนถนนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แต่ตรงเส้นนี้
ใช่
ไม่มีกล้องใช่ไหมมีแต่ภาพนิ่งมา
เนาะก็หวังว่าอาจจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดหรือมีภาพจากกล้องหน้ารถคันอื่นๆเนาะก็อาจจะมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีได้หลักๆก็ต้องดูว่ารถเอาผาดสีขาวอ่ะต้นเรื่องอ่ะขับมาเร็วหรือเปล่า2ก็คืออาจจะต้องไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถตู้เอาผาดสีขาวว่าปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายที่กำหนดหรือเปล่านะคะก็ต้องเชิญผู้เสียหายทุกคนเลยไปที่สภ.เมืองพัทยา
อืม อาค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปเจรจาเรื่องของค่าเสียหายนะคะ
ค่ะ
อุ๊ยต้องชดใช้กันอ่วมเหมือนกันเนาะ
ก็มีทั้งเรื่องของสาธารณะด้วยต้นไม้ที่ล้มเราก็ต้องจ่ายนะทุกคนแล้วไม่ใช่คนไทยด้วยเดี๋ยวต้องไปดู
อืม ใช่ ใช่ เรื่องประกันเขาจะคุ้มครองขนาดไหนเนาะอื
อีกดี ใช่ค่ะ
ม
โอ้ก็ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวนะบางทีก็รถจะขับแบบว่าไม่รู้เส้นทางเพราะคนต่างที่ก็จะมาเที่ยวนะบางทีจังหวะกลับรถเอยหรือจังหวะไม่รู้เส้นทางก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแต่เรื่องต่อไปน่าจะเป็นคนในพื้นที่น่าจะรู้เส้นทางเป็นอย่างดีวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของทุเรียนกันหน่อย
ใช่ ค่ะ
ทุเรียนแน่นอนเวลาเราแกะเราก็ต้องกินแต่
ใช
เนื้อมันเปลือกเอาไปทำอะไรได้คะ
่ เออมันเอาไปรีไซเคิลอะไรได้ไหม
เคยได้ยินไหมเขาก็ไม่กินกันนะเปลือกเนี่ย
เขาเอาเปลือกไปทำอะไรได้ป่ะ
ยังไม่เคยไปเห็นไปทำอะไรบางคนเราไปแบบทำปุ๋ยฝังดินอะไรก็ว่ากันไป่แต่งานนี้มีคนเก็บภาพเอาไว้ได้โอ้โหคอมเมนต์แบบเถียงกันสนั่นเลยนะคะว่าถูกหรือผิดนะคะก็คือรถกระบะคันหนึ่งค่ะเขาบรรทุกเปลือกทุเรียนมาเต็มเข่งเลยแล้วเขาก็เทลงกลางสะพาน
อืม เออใช อ้าว
ลงไปในแม่น้ำเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
สะพานไอ้สัตว์
คิดว่างั้นแต่มันใช่เรื่องเหรอให้ทิ้งลงคลองแบบนี้เลยเหรอ ผิดไหมเนี่ย
โอ้ ร้อยจริง16
เนี่ยค่ะภาพจากกล้องหน้ารถคันหลังนะคะก็จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยขับมาแล้วก็มาจอดกลางสะพานแล้วก็ช่วยกันขนเข่งแล้วก็เทในนั้นนะคือเปลือกทุเรียนเต็มๆเลยนะไม่มีเนื้อนะ
อืม
ทิ้งลงไปในแม่น้ำค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะเป็นช่วงกลางวันด้วยนะทุกคนค่ะอันนี้คือกลางสะพานบ้านด่านค่ะ ก็เขาเทเปลือกทุเรียนลงในแม่น้ำหลังสวนโดยไม่สนใจชาวบ้านเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขับผ่านเขาก็มองกันนะเอาเทลงไปได้ยังไงนะคะแถมยังไม่พอยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืนมีอีก
ค่ะ
3-4 คน มากับรถกระบะเนี่ยค่ะ เขาช่วยกันโยนทุเรียนลงในแม่น้ำอีกแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นที่มาด้วยกันเป็นคนถ่ายคลิปด้วย เขาบอกทั้งสองคลิปนี้กระทำโดยไม่แคร์สายตาของชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเลยค่ะพอทิ้งหมดแล้วเขาก็ขับรถออกจากสะพานไปแล้วเนี่ยอย่างตอนกลางคืนเนี่ยคนที่มาด้วยกันนะเขามีการถ่ายคลิปใช่ไหมเขาถ่ายปุ๊บเอาคลิปไปโพสต์
เฮ้ย
เอาไปลงสื่อโซเชียลอ้าว
เหมือนภูมิใจเหรอคะ
เป็นหลักฐานมัดตัวเองหรือเปล่า เขาคงคิดว่าไม่ผิดมั้งคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าการกระทำนี้ไม่เหมาะสมเลยนะคะซ้ำเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอีกด้วยนะและนอกจากนี้แม่น้ำหลังสวนแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งวัฒนธรรมของอำเภอหลังสวนค่ะเกี่ยวกับเป็นสถานที่จัดการแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธง ศิลป์และศาสตร์ที่มีเฉพาะลุ่มน้ำแห่งนี้แห่งเดียวของโลก คือคนพื้นที่เขาก็ไม่อยากให้ทำแหละ
ค่ะ
คือจริงๆเราก็ไม่ควรเอาอะไรทิ้งลงในแม่น้ำต่อให้มันไม่ใช่ขยะมูลฝอยก็ตาม
อื
คือเขาอาจจะคิดว่าเป็นเปลือกผลไม้เอาลงไปแล้วมันจะย่อยสลาย
ม มันก็ไม่ได้อยู่ดี
มันก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
มันอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ แล้วก็ เราไม่รู้ว่าถ้ามันไม่ย่อยสลายล่ะไอ้เปลือกเหล่านี้จะทำอันตราย ในขั้นต่อไปหรือเปล่า
แล้วคือทิ้งทีแบบเป็นเข่งๆอะเยอะมากนะคะ
เยอะนะ
มันก็ ทำลายระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ
สร้างความสกปรกให้กับแม่น้ำจริงๆมันเป็นความผิดตามกฎหมายนะ
ห้ามทิ้งนะ
ใช่ๆดำเนินคดีได้นะ
เนาะ อาจจะเห็นคลิปนี้ก็รู้ไว้นะคะว่าผิดกฎนะคะ
อื ม
ถ้าจะทิ้งควรจะศึกษาให้ดีว่าจะไปทิ้งที่ไหน ทำลายยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยเนาะ
จริงถ้าเกิดทิ้งเป็นเข่งๆแบบนี้ก็ต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียนเนาะอาจจะ
แน่นอน
ใช่ปะดังนั้นคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายทุเรียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าเปลือกมันควรจะทิ้งยังไงมันควรจะแยกขยะทิ้งที่ไหนยังไงเทศบาลเขาดูแลอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่มาทิ้งลงแม่น้ำธรรมชาติ
อันตรายด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะไรเดอร์เองบอกว่าบางทีเป็นไรเดอร์วันๆก็พันกว่าเรื่องเหมือนกันนะ
<laughs> จริง
เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ผู้โดยสารผู้หญิง
ค่ะ
เรียกรถให้มารับผู้โดยสารผู้หญิงมาแบบหน้าตาตื่นเลยรีบวิ่งขึ้นรถเหมือนกลัวอะไรแล้วขึ้นปุ๊บบอกพี่ไปเลยไปเลยไปเลยสักพักมีผู้ชายคนนึงตามมาถือปืนมา
ว้าย
ถือปืนตามมาขู่ไรเดอร์ต้องพยายามบอกว่าผมเป็นไรเดอร์ผมเป็นแค่ไรเดอร์ลองดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้ย
น่ากลัวเนาะ
แล้วรถมันต้องถอยออกจากซอยก็ถือว่าตอนแรกทำไมไรเดอร์ไม่รีบไป มันไม่ใช่ขับเดินหน้าแล้วเหยียบ่ได้เลยไง
ใช ข้างหน้ามันตันใช่ป่ะ
เหมือนใช่ใช่ใช่ต้องถอยออกแล้วรถจอดสองฝั่งสองทางเลยอะมันถอยเร็วไม่ได้อะ
โอ้ แล้วน้องผู้หญิงที่ขึ้นรถมาก็พยายามจะบอกว่าพี่มันไม่มีลูก เหมือนปืนไม่มีลูกเหรอ อ๋อมันไม่
มันมองยังไงล่ะ
มีลูกไปเลยไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรหรอกไปเลยไปเลยเชื่อหนู
อุ้ย
พี่ก็บอกลงไปเคลียร์กันก่อนไหม น้องบอกไปเลยไปเลยเชื่อหนู เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะนายอานนท์อายุ
ค่ะ
31 ปีเป็นไรเดอร์นะคะเขาไปรับผู้โดยสารนะคะแล้วเขาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.เมืองชลบุรีค่ะ ตี 2ค่ะมีผู้ชายถือปืนมาเนี่ยค่ะมาไล่ข่มขู่ผู้หญิงเกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยซอยอรุโนไทย1นะคะที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะไรเดอร์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดว่าคือมีลูกค้าเรียกใช้บริการผ่านแอป ให้ไปรับในซอยนี้แหละซอยอรุโนไทย1พอไปถึง ก็ให้โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ ปรากฏว่า มีคนที่ไม่ใช่ผู้โดยสารที่เรียกใช้บริการ แต่เป็นผู้หญิงคนนี้
อืม
รูปร่างเล็กๆผิวคล้ำๆวิ่งหน้าตาตื่นตกใจเปิดประตูแล้วขึ้นรถเลย
ค่ะ
แล้วบอกให้ไปเลยพี่ไรเดอร์เขาเลยงงไงว่าเอ๊ะคุณไม่ใช่ผู้โดยสารที่เรียกผมหรือเปล่า
อา
แล้วคุณขึ้นมาหน้าตาตกใจแล้วบอกให้ไปเลยผมจะไปได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วก็มีผู้ชายตามมาเนี่ยถือปืนโอ้ยแล้วแกว่งปืนเอาปืนเคาะรถด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวไรเดอร์เขาก็งงๆว่าจะเอายังไงดีก็พยายามตะโกนบอกผู้ชายคนนี้ว่าผมเป็นแค่ไรเดอร์นะพี่มีอะไรคุยกันก่อนคุยกันก่อน สุดท้ายรถกระจกลงนะคะ
ค่ะ
ให้ผู้หญิงที่ขึ้นรถอ่ะคุยกันกับผู้ชายคนนี้แต่เขาคุยในลักษณะเหมือนกับเถียงกัน ผู้หญิงเลยหันมาบอกพี่ไรเดอร์อีกทีว่าไปเถอะไปเลย ไม่ต้องกลัวไปเลยพี่
เราก็ใจเขาใจเราเนาะเราก็กลัวแทนพี่ไรเดอร์เหมือนกันนะ
จริงน้องชมพู่ไรเดอร์บอก
ค่ะ
ใครจะกล้าไปอ่ะก็ผู้ชายเขามีปืนอ่ะถ้าถอยหรือถ้าพุ่งไปแล้วเขายิงใส่
ใช่เนี่ยเรานึกภาพนั้นนั่นแหละ
ทำไงอ่ะ
โอ๊ย
ทีนี้ตัวไรเดอร์บอกว่าอาศัยจังหวะที่ผู้ชายถือปืนเผลอ เลย ขยับรถออกไปได้แล้วก็มองกระจกหลังตลอดนะว่าเขาตามมาไหมเขาจะยิงไหมหรือเขาจะยังไงอย่างเงี้ยค่ะกลัวฝ่ายชายที่มีปืนจะยิงไล่หลังมาสุดท้ายเรื่องราวก็ไม่ได้มีอะไรบานปลายแต่ ก็น่ากลัว
ค่ะ
ไรเดอร์บอกว่ามันปล่อยไว้ไม่ได้อะเนาะก็ต้องไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วก็ต้องโพสต์เตือนภัยนะคะว่า เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไรเดอร์เองอะบางทีก็ต้องระวังอันตรายจากภายนอกด้วย
ใช่
บางทีผู้โดยสารก็กลัวคนขับรถใช่ไหมแต่คนขับรถบอกผมก็ต้องกลัวผู้โดยสารเหมือนกันนะบางทีอะ
ค่ะ แล้วไรเดอร์ก็ต้องเข้าใจเขาไม่ใช่รถสาธารณะที่มันมีป้ายชัดเจนว่าคุณขับรถอะไร
ใช
คือมัน่มีความเข้าใจผิดได้เสมออย่างเช่นบางบ้านแม่เข้าใจผิดว่ามารับลูกเขาทำไม
ใช่
ไรเดอร์ครับก่อนหน้านั้นก็เคยมีเหตุนี้แล้วนะคุณผู้ชม
เขาก็คงกลัวเนอะว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายที่ถือปืนจะเข้าใจผิดนึกว่าไรเดอร์เป็นผู้ชายคนใหม่เป็นอะไรมารับหรือเปล่า
นั่นแหละแล้วช่วงจังหวะโมโหคุณผู้ชมนึกออกไหมคนหน้ามืดตามัวมันเข้าใจผิดได้หมดแหละ
จริง
โอ้ตายแล้ว
นี่ไงวันวันพันกว่าเรื่องมัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมอยู่ดีโอ้โหถือปืนพกปืนออกมาเอาปืนมาทุบรถคนอื่นเขาการครอบครองปืนทำไมมันง่ายดายซะเหลือเกินเนาะมันอันตรายต่อสังคมมากๆนะคะ
เนาะเราก็พูดเสมอว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามอยากให้ใจเย็นๆ
อื
อย่าหัวร้อนเลยอะไรก็ได้มันคุยกันดีๆได้
ม จริง
คนไทยน่ารักจะตายนะคะเอาไปที่เรื่องต่อไปเรามาช่วยกันดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ความคิดเห็นก็แบ่งเป็นสองฝ่ายเหมือนกันถ้าคุณจะต้องใช้บริการรถส่วนตัวแหมเราก็อยากร่นเวลา
ค่ะ ใช่
อยากมีความส่วนตัวใช้บริการขับรถส่วนตัวตั้งแต่กาญจนบุรีไปถึงพัทยา คุณคิดว่าจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
อืม ก็พี่มิวลองเปิด GPS เนาะ Google Map อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะประมาณ6 5ชั่วโมงกว่า6ชั่วโมงแล้วแต่ว่ารถติดหรือเปล่าด้วย
ใช่บางทีใช้เส้นทางเลี่ยงอะไรเงี้ยคุณผู้ชมลองนึกตามดูนะคือใช้บริการคนขับแท็กซี่ค่ะก็มากัน2คนเหมาจากกาญจนบุรีไปพัทยาแต่มันก็มีเหตุการณ์ระหว่างทาง
อืม
หนึ่งละใช้เวลานานกว่าจะถึง
อืม
ไม่ยอมเข้าทางด่วนไปเข้าในเมืองเสียเวลาไปอีก2ชั่วโมงเธอบอกนะขับรถไปดูการ์ตูนไป จนสุดท้ายมีการโต้เถียงกันค่ะเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
พี่ดูการ์ตูนอ่ะ มันก็ผิดแล้ว
ผมไม่ได้ดูการ์ตูนไงผมกล้าเถียงเลยไง
พี่อ้าวหนูมีรูปหนูมีรูปยืนยัน
ก็ ฟังดิฟังดิผมก็บอกอยู่นี่ไง
ฟังอะไร
ผมก็บอกนี่ไงไม่ทำผิดให้ลูกค้ามาด่า
ทำไม จอดจอดเลย จะเรียกตำรวจ
แจ้งไปเลยครับผม
แจ้งอยู่แล้ว
ไม่ทำผิด
ให้บริการได้ห่วยแตกมาก
ขับรถตามความถูกต้องไม่ได้ขับรถตามใจความลูกค้าผมนั่งเงียบ
ขอแค่อีกเสร็จแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวอ่ะ ให้เร่งความเร็วให้นิดเดียว ไอ้เร่งให้ไม่ได้
ตามความ
ไม่พอใจจอดรถเอาไปให้คันอื่นเออไม่ใช่มาเป็นอย่างเงี้ย
คุณมาเถียงผมว่า
ไอ้ที่
ผมนั่งเงียบ
รีบเข้าใจไหมพี่ดูการ์ตูนอ่ะ มันก็ผิด
โอ้ยเป็นยังไงคะ
โอ้แต่ผู้โดยสารก็
เสียงผู้โดยสารไม่รู้ว่าโอ้โหอัดอั้นมาคือกี่ชั่วโมงแล้วไง
อื ม ค่ะ
อาจจะโมโหอะไรมาฟังเรื่องราวกันก่อนไหมคุณผู้ชมค่ะพี่มิ้วขาผู้ใช้
ค่ะ
TikTok รายหนึ่งนะคะมีการโพสต์คลิปเดือดหลังใช้แท็กซี่แล้วเจอคนขับนั่งดูการ์ตูนไปด้วยระหว่างขับรถบนทางด่วน
อืม
เธอระบุอย่างนี้ เราเหมาแท็กซี่จากกาญจนบุรีไปพัทยานัดรถเอาไว้ตอน6 โมงเย็นพี่เขามาเร็วเขามาจอดรอตั้งแต่11
อืม
โมงเช้าเขาก็มีความรับผิดชอบนะ
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่านัด6 โมงเย็นมาตั้งแต่11 โมงเช้าทำอะไรให้เสร็จแล้วไปเร็วซะดีกว่า
ค่ะ
ก็ได้ออกตอนบ่าย 3นะคะอ่ะพอออกมาเสร็จปุ๊บขึ้นรถมาเขาก็คุยกันมาดีๆนะ
อืม
จนกระทั่งเธอก็เคลิ้มหลับไปตื่นมาเขาก็เห็นว่าพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยขับชิลมากเลย คือขับไป อยู่บนทางด่วน M81 อะนะขับไปดูการ์ตูนไปด้วย
อืม
แล้วก็ขับชิวๆเราก็รู้สึกว่าตื่นมาเห็นพี่เขาทำอย่างนี้ไม่โอเค ไม่ได้บอกพี่เขาตรงๆนะแต่ทักไปบอกกับบริษัท
ค่ะ อา
ที่ใช้บริการทางบริษัทก็โทรมาหาคนขับบอกว่าให้หยุดดูการ์ตูนหยุดทำพฤติกรรมนี้ซะผู้โดยสารรายงานมา
อืม
อ่ะอันนี้หนึ่งนะ สักพักนางบอกว่าพี่คนนี้เขาขับความเร็วอยู่ที่แค่90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เร็วกว่านี้เราก็เลยเอ่ยบอกพี่ พี่เหยียบเร็วกว่านี้อีกนิดได้ไหม นางบอกว่าจะช้าจะเร็วรถมันก็ติดอยู่ดีครับเหมือนถ้าขับเร็ววิ่งปื๊ดไปข้างหน้าเดี๋ยวก็ไปชะลอด้านหน้าอยู่ดีอะไรประมาณนั้นนะ
อืม
แล้วพี่คนขับก็บ่น โอ้ยน้องนะน้องโทรไปแจ้งอะเรื่องการ์ตูนอะพี่ก็รู้สึกไม่ดีนะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยพี่ มันก็ไม่ถูกต้องอะนะ
อา
แล้วก็ความเร็วพี่อะไม่ค่อยได้เลยอะคือเขาบอกระหว่างทางพี่คนขับก็พยายามหันมาอธิบายเรื่องรถติดเรื่องดูการ์ตูนเรื่องความเร็วบ่นจนเธอรู้สึกรำคาญ
ค่ะ
แต่เธอพยายามไม่พูดอะไรเพราะเธออยากไปถึงพัทยาเร็วๆเพราะเหตุผลคือเธอเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
แล้วเธอลืมยาเอาไว้ที่พัทยา
อ๋อ
เธออยากรีบกลับไปเอายาโรคซึมเศร้าเนี่ยกิน เสร็จแล้ว รถคันนี้เธอบอกว่าเธอเหมามาในราคา 3,200 บาทจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยรวมทางด่วนนะคะ สักพักพี่คนขับเนี่ยก็ลงทางด่วนบางใหญ่ เปลี่ยนเส้นทางไปวิ่งในเมือง คือเสียเวลาเพิ่มในกทมอีก2 ชั่วโมง
อืม
คือถ้าคนใช้รถก็จะเข้าใจว่าถ้าขับจากการมาM1ก็เข้ามอเตอร์เวย์
อา
ถ้าเข้ามอเตอร์เวย์วิ่งยาวได้ก็หลุดใส่ชลบุรีไปพัทยาต่อได้แต่พี่คนนี้พอลงบางใหญ่ปุ๊บเขาเลือกที่จะเข้าเมืองเขาบอกพอเข้าเมืองปุ๊บเธอก็เสียเวลาไป2
ค่ะ อืม เข้าเมือง
ชั่วโมงเธอบอกเธอก็ไม่ได้บ่นสักคำนะเธอก็นั่งมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพระราม
อืม
9เราก็ถามพี่ถึงพระราม 9แล้วพี่ไม่ใช่ทางด่วนหรอคะ เขาบอกขึ้นทางด่วนก็ติดไปทางโน้นก็ติดทางนี้ก็ติดเขาก็เลยอ่ะโอเคเข้าใจได้คนขับคงแบบเปิดแมปเปิดอะไรก็เข้าใจได้
อา
พอขึ้นทางด่วนมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ น้องเขาบอกว่าน้องเขาปวดท้องอึ
อา
ปวดหนักปวดหนัก ก็คุยโทรศัพท์กับครอบครัวตลอดทางเลยพอใกล้จะลงทางด่วนพัทยาเราก็เลยเอ่ยปากว่าพี่เร่งความเร็วให้หนูเลยได้ไหมแต่ก็ไม่รู้บอกเหตุผลหรือเปล่าว่าอยากเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้ใช้น้ำเสียงแบบไหนเขาบอกพี่เหยียบให้หนูอีกนิดไม่ได้หรอพี่เหยียบ90มาตลอดทางเลยเหยียบสัก100ให้หนูได้ไหมเล่า
อืม ค่ะ
พอหนูรีบนี่หนูนั่งมา6 ชั่วโมงแล้วนะจากการมาถึงพัทยาออกบ่าย 3มาถึง3 ทุ่มคนขับบอกนี่ปกตินะครับ ปกติผมขับมา4
อืม
ทุ่มถึงนะ เขาก็บอกฮะ
อืม
น้องผู้หญิงที่โพสต์บอกฮะ4 ทุ่มเลยเหรอนี่นึกว่าบินไปต่างประเทศนะคะเนี่ย เขาบอกว่าผมก็ขับของผมมา90 100มาตลอดเลยนะครับ คือเขาบอกว่าเธอก็ไม่สบายใจเพราะระหว่างนั่งมาเธอก็มองไมค์พี่คนขับตลอดทางเขาไม่ได้เหยียบเร็วไปกว่า90เลย
ค่ะ ค่ะ
น้องเขารู้สึกว่าช้าเกินไปไม่มีการแซงขับตามคันหน้าไปตลอดทาง เขาก็เข้าใจเพื่อความปลอดภัยน้องเข้าใจได้ คนขับอาจจะเพื่อความปลอดภัยไม่ได้ขับเร็วแต่อันนี้ความเร็วเขาบอกมันเท่ารถตู้เลยนะ
อืม
ถ้าเธอไป ซื้อตั๋วรถตู้ก็ใช้บริการรถตู้ก็ได้
ค่ะ
น่าจะถึงพอๆกัน แล้วเขามาบ่นคนขับให้ฟังว่าคนขับบ่นเธอตลอดทางเหมือนเธอมาขอใช้รถฟรีเธอก็ไม่พอใจจนเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละก็คือเริ่มมีปากเสียงแล้วเธอก็อัดคลิปเอาไว้นะคะ
ค่ะ
จนหลังจากคลิปนี้ รถแท็กซี่จอดค่ะและตะคอกใส่กลับมาว่า กูไม่ไหวแล้วโว้ย น้องบอกตกใจมากกลัวมากแล้วเป็นแพนิคอยู่ด้วยเป็นซึมเศร้าอยู่ด้วย
อา
ก็เลยเปิดประตูจะกระโดดลงจากรถพี่คนขับเขาพยายามขับสะบัดไปสะบัดมาเพื่อให้น้องหล่นจากรถ แต่พอคนขับเห็นว่ารถจะไปชนกับคันหน้า ประตูจะไปชนที่น้องเปิดก็เลยจอด
อืม
จอดเสร็จน้องผู้หญิงตกใจก็เลยวิ่งลงวิ่งลงเสร็จเขาบอกพี่คนขับอ่ะวิ่งตามเข้ามาอีกนะแล้วบอกว่ามึงอย่าวิ่งหนีนะกูไม่ไหวแล้ว
อา
แล้วก็วิ่งชี้นิ้วด่าน้องผู้หญิงมา แล้วก็จอดรถโยนกระเป๋าสัมภาระของเธอโยนลง
ค่ะ
น้องเลยเอามาโพสต์ไว้บอกว่ามันถูกต้องไหมคะเนี่ยหนูจะต้องไปทำอะไรกับพี่คนขับเขาได้บ้างจะต้องดำเนินการยังไงได้บ้าง เขาบอกว่าพี่คนขับเป็นภัยสังคม
ชาวเน็ตว่ายังไงคะ
ก็มีดราม่า
<chuckles>
แฮชแท็กแรกดราม่าเรื่องโรคซึมเศร้าก่อนอะเขาบอกว่าน้องเขาก็แฮชแท็กไว้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยไม่อยากไปใช้บริการรถตู้บางคนบอกทำไมไม่ใช่รถตู้ล่ะ
ค่ะ อืม เขาบอกมันอึดอัดมัน
ถ้าแบบถ้าบน
panic อะไรอย่างงี้เนาะ
น้องบอกว่าน้องเป็น panic น้องเป็นซึมเศร้าน้องเลยอยากใช้รถส่วนตัวจะได้ไม่ไปรบกวนกับใคร
ค่ะ
แล้วเขาบอกระหว่างทางเขาอธิบายนะเขามีการพูดกับคนขับ3 ครั้งเท่านั้นก็คือให้เร่งความเร็วไม่ขึ้นทางด่วนหรอแล้วก็เหมือนแบบปวดหนักก็เลยเร่งเร็วอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
โพสต์ออกไปปุ๊บชาวเน็ตบอกว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งเขามีอาวุธเนี่ยอันตรายนะ
อืม
เขาบอกฟังจากน้ำเสียงน้องผู้หญิงอะ
ค่ะตอนโวยวายอะเนาะ
ถ้า ก็ค่อนข้างรุนแรงนะ
ใช
ถ้าพี่คนขับแท็กซี่เขามีอาวุธล่ะน้องอยู่ในอันตรายนะ
่ อืม
บางคนก็บอกว่าถ้าจะเป็นกรณีเนี้ยหาคนขับผู้หญิงไหม
ค่ะ
คราวหลังหาคนขับผู้หญิงไปด้วยกันจะดีกว่า บางคนก็เข้าข้างคนขับบอกดูจากคลิปแล้ว สงสารพี่คนขับ เพราะว่าพี่เจ้าของคลิปก็ใส่อารมณ์จนเกินไป เอายังไงดี
อืม
พี่มิ้วถามพี่มิ้วเดี๋ยวชาวเน็ตเขาแตกเป็นสองเสียงพี่
<chuckles> เออชาวเน็ตเสียงแตกจริงๆมันมีหลายประเด็นเนาะคือบางเรื่องอะอย่างเรื่องดู
ถามพี่มิ้วดีกว่า
หน้าจอดูการ์ตูนไปด้วยอะมันก็เสี่ยงเหมือนกันเวลาขับรถน่ะมันก็ไม่ควรดู
แม้แต่วินาทีเดียวก้มเก็บของหรือว่าพลาดจากการมองถนนน่ะก็เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ ไม่ได้ อืม
อันนี้ฟังได้ในมุมนี้
อันเนี้ยเข้าใจได้เรื่องของการที่คนขับดูการ์ตูนตลอดเวลาเวลาขับรถเนาะ
ค่ะ
แต่เรื่องของการขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อย มันกฎหมายมันก็มีกำหนดเรื่องของความเร็วด้วยไงเรื่องความปลอดภัยคือบางเส้นมันเร็วได้120ใช่เปล่าคะถ้าเป็นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย
บางเส้นก็แค่90
ใช่แต่บางเส้นก็แค่90 ไงเพื่อความปลอดภัย
ใช่ไม่เกิน ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดแบบถ้ามองในมุมความปลอดภัยอะจะไปเร่งให้เร็วอีกเร็วอีกมันก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไง
เรามักจะพูดเสมอว่าการใช้คำพูดอธิบายดีๆบางทีเข้าใจกันง่ายกว่า
<chuckles> ใช่
ถูกนึกออกไหมเราไม่รู้ว่าระหว่างทางมาเนี่ยอธิบายกันยังไงถ้าเกิดพี่พอดีหนูลืมยาวที่พัทยาหนูต้องใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นจริงๆพี่เร็วให้หนูอีกนิดได้ไหม
อืม อืม
หรือว่าเรื่องดูการ์ตูนบอกไม่ต้องโทรไปฟ้องบริษัทบอกพี่มันอันตรายพี่ดูการ์ตูนได้ยังไงคุยให้มันเป็นเรื่องแบบ
อาใช่ จริง
อธิบายกันแบบคนไทยอ่ะ
อยู่ที่การสื่อสาร
ใช่นี่คำนี้แหละ
อา เนี่ยมันเลยกลายเป็นโอ้โฮบานปลายเลยอะแต่เข้าใจบางทีคนป่วยมีปัญหาสุขภาพจิตเขาจะคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้
เขาก็ แล้วความใจร้อนก็จะมีมันจะกังวล
ใช่เวลาโมโหมันแบบมันสุดอย่างเงี้ยไง ก็เลยได้ยินเสียงน้องผู้โดยสารแบบไปสุดใส่เต็ม โชเฟอร์ก็คงอึดอัดไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
คงอึดอัดมา6 ชั่วโมงเต็มถึงพัทยาแล้วไงอยากมันไม่มีคลิปหลังจากนั้นนะเนาะแต่น้องเขาเป็นคนอธิบายให้ฟังหลังจากที่เราได้ยินเสียงเนี้ยที่พี่เขาจอดแล้วบอกกูไม่ไหวแล้วโว้ยอ่ะ แล้วก็อาละวาดกลับละ
โอ้ย
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใช่ๆทุกข่าวที่เราเล่ามาก็ต้องสรุปแบบเนี้ยว่ามันอยู่ที่แบบตัวเราเองอ่ะต้องคุมอารมณ์ต้องใจเย็นๆต้องมีสติพูดคุยกันตามหลักเหตุและผลน่ะ
ถูกต้องคำพี่มิ้วบอกถูกต้องเลยนะวิธีการสื่อสารนี่สำคัญมากจะทำให้คนอารมณ์ร้อนขึ้นหรือว่าใจเย็นลงนี่อยู่ที่วิธีการใช้คำพูดเลย
ใช่ จริงค่ะเนาะก็ชาวเน็ตก็ถกเถียงกันไปก็แล้วกันเนาะเราก็ไม่ฟันธงว่าใครถูกใครผิดยังไง
เนาะ ไม่ฟันธงไม่ฟันธง ให้กำลังใจทั้งคู่รักนะ
เป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะ
มาดูเรื่องคนคลุ้มคลั่งค่ะชายคลั่งมีมาตลอดเล่าข่าวแบบนี้บ่อยมากจริงๆ
ค่ะ
คนนี้คลุ้มคลั่งแต่ต้องบอกเลยว่าก็เหมือนกับมีคนไปช่วยอะเนาะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อุ้ย
ศรีนครินทร์ค่ะช่วงซอย 27 อยู่ดีๆไปขว้างหินใส่รถคันอื่นซึ่งอันตรายมากนะคะเนี่ยอยู่ดีก็ขว้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอาละวาดโวยวายพูดคนเดียวก็คือ คลุ้มคลั่งอ่ะไม่รู้ว่าเมา
ค่ะ
หรือสติไม่ดีหรือยังไงแล้วก็ในมือก็มีอาวุธอยู่ด้วยแต่เหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่าชื่นชมพลเมืองดีทุกท่านก็คือมีพลเมืองดีไปช่วยจับไปช่วยควบคุมตัวผู้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้นี่ไปกันแล้วก็มีพี่ไรเดอร์มีรปภ.มีหลายคนนะคะที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็ไปช่วยอะค่ะ
นี่
ในคลิปนี้เขาใช้คำว่าขอบคุณพี่ๆนักรบนิรนามในวันนี้
โอ้ยทุลักทุเลมากเลย
ทุลักทุเลเพราะว่าตัวคนคลั่งเขามีอาวุธไงเนี่ยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เป็นท่อนเหมือนแบบท่อนเหล็กอะ
อ๋อ
ต้องใช้พี่ๆหลายคนที่เป็นไรเดอร์ไปช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้สุดท้ายก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ประสานงานต่อว่าจะต้องควบคุมตัวไปยังไงไปบำบัดไปดำเนินคดีหรือจะต้องยังไงเพราะถ้าเป็นคนเร่ร่อนแล้วปล่อยให้มาก่อพฤติกรรมแบบนี้อีกก็ไม่ได้อันตรายต่อสังคม
ใช่ค่ะคุณนึกภาพเมื่อกี้ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไปใกล้ๆแล้วเขาแบบฟาดลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริง
อันตรายมากเลยนะคะ อ่ะไปที่เรื่องอ๋อหมดเหรอหมดเวลาเหรอว้าคุณยายไม่ได้ออกเลย
พักเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเล่าพรุ่งนี้
คุณยายไฮโซ ไม่ได้ออกข่าวอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้เล่าพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามีสิ่งดีๆมาฝากค่ะ
ค่ะ